สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาเก็บใบโหระพาแล้วก็ใบกะเพรานะคะ เพื่อที่จะเอาไปแช่แข็งนะคะ เพื่อเก็บไว้กินในช่วงหน้าหนาวค่ะ ผักสองชนิดเนี่ยทิพย์จะปลูกทุกปีนะคะ ในช่วงหน้าร้อนแล้วก็จะเก็บไว้ทานในช่วงหน้าหนาวนะคะ แล้วก็หน้าหนาวเราก็มีผักกินตลอดปีนะคะ เราก็จะมาเก็บใบโหระพาก่อนนะคะ ใบกะเพราคิดว่าคงจะเก็บพรุ่งนี้นะคะ วันนี้จะทำใบโหระพาให้ดูก่อน แต่ว่ากะเพราหรือว่าใบโหระพานะคะ ทิพย์เก็บแบบเดียวกันเลยค่ะใบโหระพาเนี่ยออกดอกไวมากเลยนะคะ ต้นเนี่ยทิพย์จะปล่อยให้มันออกดอกนะคะ เพื่อที่จะเก็บเมล็ดไว้ปลูกปีหน้า เราก็จะเก็บแต่พวกนี้นะคะ เราต้องคอยเด็ดยอดโหระพานะคะ ไม่งั้นมันจะออกดอกไวมาก พอมันออกดอกเลยเนี่ยใบมันจะเล็กมากเลยค่ะวันนี้จะเก็บกะเพราสีม่วงด้วยนะคะ กะเพราสีม่วงเนี่ยเป็นกะเพราฝรั่งนะคะ ไว้ใส่พาสต้า บางทีถ้าเกิดว่าโหระพาไม่มีแหละ เราก็ใช้แทนได้นะคะ แต่ว่ากลิ่นมันอาจจะไม่ค่อยเหมือนกันวันนี้ได้มาสามชนิดค่ะ โหระพาไทย กะเพราฝรั่งม่วงค่ะ แล้วก็มีกะเพราฝรั่งเขียวค่ะ อันนี้ก็ใส่พาสต้าเหมือนกันจากนั้นก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็จะมาปั่นนะคะ เอาน้ำออก ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นแบบนี้นะคะ ก็เอาวางไว้ในตะกร้านะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำค่ะแล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่ผืนใหญ่นะคะ วางลงไปแล้วก็ใส่ใบโหระพาหรือว่าใบกะเพรานะคะ ที่เราปั่นน้ำออกแล้ว มันก็ยังจะมีความเอ่อเปียกอยู่นะคะ เราก็จะมาซับน้ำออกอีกทีหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ต้องให้แห้งมากก็ได้ค่ะ ก็จะมีน้ำนิดหน่อย เปียกนิดหน่อย จากนั้นเราก็จะใช้ถุงซิปล็อกแบบนี้นะคะ เป็นถุงซิปล็อกชนิดเล็กนะคะ เป็น snack นะคะ Ziploc bag แล้วก็มากะเอานะคะว่าเวลาเราทำกับข้าวเนี่ย เราใช้ใบกะเพราหรือว่าโหระพาประมาณเท่าไหร่ ก็ถ้าใครไม่เอาก้านก็เด็ดก้านทิ้งด้วยนะคะ ก็ทิพย์ก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ ก็จะเอาใส่ถุงเล็กๆเนี่ยค่ะ
I
แล้วก็จะมาทำการปิดนะคะ ถุงซิปล็อก แล้วก็เว้นช่องไว้นิดนึงค่ะ แล้วก็กดอากาศออกนะคะ ให้หมด ก็เบามือหน่อยนะคะ เดี๋ยวผักจะช้ำหมดค่ะ เราก็ไล่อากาศออกแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็รูดปิดค่ะ เราก็จะได้นะคะ ถุงเล็กๆแบบนี้ ใส่ถุงเล็กๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ลงไปในถุงใหญ่นะคะ เขียนชื่อกำกับไว้ด้วยนะคะ เราจะได้รู้ว่ามันเป็นใบอะไร
Yeah, but we are just No, sir.
แล้วเราก็ใส่ในถุงใหญ่นะคะ จากนั้นก็นำไปแช่แข็งได้เลยค่ะ
I was
อันนี้ก็เป็นใบโหระพานะคะ ที่แช่แข็งแล้ว วันนี้ทิพย์จะเอาไปใส่ในผัดพริกแกงนะคะ เราก็ใส่ไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้มันละลาย เพราะว่าใบโหระพาที่เราแช่แข็งเนี่ยมีความบางนะคะ ผัดไปสักพักหนึ่งมันก็จะละลายไปในตัวของมันเองค่ะ ใบโหระพานะคะ ที่ผัดออกมาเนี่ยก็ยังมีความเขียวนะคะ แล้วก็ยังมีความหอมอยู่ ถ้าเกิดว่าเราเอาใบโหระพาไปลวกก่อนเนี่ย ความหอมมันก็จะลดลงไปนิดนึงค่ะ ทิพย์ก็เลยใช้วิธีแช่แข็งแบบนี้ค่ะ